สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกล่องดาวเทียมนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น S3 นะครับ S3 HYBRID นะครับ แล้วก็จะมีรุ่น S2 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ S2 HD นะครับ จะแนะนำการเชื่อมต่อเข้ากับตัว โปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นของ Acer นะครับผม ถ้าบ้านใครมี เครื่องฉายนะครับ โปรเจคเตอร์ก็สามารถต่อเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบ ต่อกล่องนี้เข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นี้นะครับ เพื่อดู ให้จอภาพมันใหญ่ขึ้นนะครับผม การเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เป็นกล่อง S3 HYBRID นะครับ การเชื่อมต่ออันนี้มันจะมีแต่พอร์ต AV นะครับ ตัวนี้ มันไม่มีพอร์ต HDMI นะครับ มีพอร์ต AV กับ S Video แล้วก็ พอร์ตของคอมพิวเตอร์นะครับ มีแค่ตรงนี้นะครับ เราก็จะ ต้องหาสายมานะครับ ต้องหาสายแบบนี้มานะครับ ก็จะเป็นสาย TRRS นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี3ขีดนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกสาย TRRS นะครับ อีกข้างหนึ่งจะมีแบบนี้นะครับ เป็น TRRS อีกข้างหนึ่งจะเป็น RCA นะครับ เราก็จะ เอาตัวนี้เสียบเข้ากับกล่อง ของ S3 HYBRID นะครับ แล้วก็ อันนี้ต่อเข้ากับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ต่อเข้าไปกับเครื่องเสียงนะครับ ก็ปกติก็จะต่ออันนี้ดูกับทีวีนะครับ เป็น จุดเชื่อมต่อ HDMI นะครับ แต่วันนี้เราจะต่อเชื่อมเข้ากับจุดนี้นะครับ เขียนว่า AV นะครับ ตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปให้สุดนะครับผม ปุ๊บ นะครับ อันนี้ต่อเข้ากับ จานดาวเทียมนะครับ จะดูจานดาวเทียมก็ได้นะครับ กล่องนี้หรือว่าจะดูกับ YouTube ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล่องไฮบริดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องของอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะนำปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สีเหลืองก็คือภาพนะครับ มันจะเป็นสากลนะครับ สีเหลืองคือภาพ ส่วนขาวกับแดงก็จะเป็น audio นะครับ เป็นเสียงครับ ซ้ายขวานะครับ เราก็จะนำสองอันนี้ต่อเข้าเครื่องเสียงนะครับ เพื่อขยายเสียงนะครับ แล้วก็นำจุด AV out ตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์นะครับ โดยเสียบเข้ารูนี้นะครับ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเราต้องไปต่อเข้าเครื่องเสียงนะครับ เราอาจจะต่อสายนี้ให้มันยาว ขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้มาแนะนำการเชื่อมต่อครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น S2 HD นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ ก็โดยต่อหาสาย AV ที่มีธรรมดากันนะครับ มีหัว 6 หัวแบบนี้นะครับ ก็เสียบตามสีนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนะครับ ก็ต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เอาไปต่อเครื่องเสียงก็ได้นะครับ ก็จะสามารถต่อเข้ากับ เครื่องฉายภาพนะครับ โปรเจคเตอร์ได้เช่นกันนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ มีการเชื่อมต่อเหมือนกันนี่นะครับ ก็ลองต่อเล่นดูนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะลองต่อให้ดูนะครับ ว่าภาพที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ การเชื่อมต่อหลังจากเราเชื่อมต่อกล่อง S3 HYBRID เข้ากับ ตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ สายอันตัวนี้กับ ต่อมาจากจานดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ผมต่ออยู่กับระบบ C band นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ต่อเข้าไปกับ โปรเจคเตอร์แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ ผมจะฉีกสายออกนะครับ อันนี้ผมทดลองต่อเฉยๆนะครับ สายที่เป็นขาวกับแดงผมก็จะต่อเข้ากับ ตัวนี้นะครับ เป็นมิดี้พัดนะครับ เป็นเครื่องเสียงอะไรก็ได้นะครับ ก็จะต่อเข้าตรงนี้นะครับ ตรง AUX นะครับผม ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เราก็จะต่อภาพเข้าที่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ทดลองต่อจะเป็นตัวนี้นะครับ Acer นะครับ ต่อเข้าที่ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ ได้จาก กล่อง S3 HYBRID นะครับ ไอ้ที่เป็นจุดๆก็คือ โปรเจคเตอร์เก่ามากแล้วนะครับ ก็เลยเป็นจุดๆ ปกติจะไม่มีจุดๆนะครับ ก็จะมีภาพปกตินะครับ ตอนนี้เป็น รายการของ Workpoint อยู่นะครับ การเปลี่ยนช่องอันนี้ผม Connect กับ S3 HYBRID แล้วนะครับ ก็จะดูที่นี่ได้เลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนช่องที่ สมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ สมมติว่าอยากจะดูช่อง mono ครับก็กดครับ มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง mono แล้วนะ อยากดูช่องไหนแล้วก็สามารถเปลี่ยนที่นี่ได้เลยนะครับ ช่อง 8 จะเป็นช่อง 8 นะครับ หรือว่าเราจะดูช่อง ที่เป็น YouTube ก็สามารถรับชมได้นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ผม connect กับ Hotspot มือถือของ เครื่องนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เน็ตบ้านนะครับ คือใช้เน็ตกับมือถือตัวนี้นะครับ ก็เชื่อมต่อเข้าไปที่เนี่ยครับ Hotspot นะครับ Hotspot ตัวนี้นะครับ เราสามารถรับชม YouTube ได้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ สมมติอันนี้นะครับ เราต้องการดูเราก็กดเข้าไปนะครับ ที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นคลิปที่เรากดตะกี้นะครับ หรือว่าจะดูช่องการศึกษานะครับ เราก็สามารถกดเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าเป็น ระบบ C band จะดูได้ถึงม.3 นะครับ อาจจะเป็นรีรันอยู่นะครับ DLTV 9 อันนี้นะครับ ก็มาดูที่แอปนะครับ ก็จะดู YouTube นะครับ ดูทีวี ดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ลองกดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ลองกดเข้าไป สักช่องหนึ่งนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ ลองกดเข้าไปแฟนทีวี ก็จะเป็นช่องที่เรากดตะกี้นะครับ อันนี้เป็นช่องแฟนทีวีนะครับ ก็สามารถ control ที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ทีวีครั้งหนึ่งนะครับ ทีวีก็จะมีช่องรายการ มี ช่องยอดฮิต แล้วก็ช่องที่เคยรับชมนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นช่องที่เราเคยดูมานะครับ เราอยากดูหนังเราก็โมโน29เราก็กดตรงนี้นะครับ ที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น ช่องโมโนเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ให้กับ การเชื่อมต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ให้มันเป็นจอใหญ่สามารถรับชมได้ จำนวน หลายคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ สนับสนุนช่องนี้ในการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ตรง รูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ